ปะป๋ามันคืออะไรนี่ นี่ตบแม่งเลยนี่ตบแม่งเลยนี่ นี่ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าเป็นอะไรตบไปก่อนนี่ตบไปก่อนตบไปก่อนนี่นี่ ไปฝึกมวยไทยมาจากค่ายพยัคฆ์อรุณนะนี่ ดูซะก่อน แฮะ มันอะไรวะ ไม่เห็นมันเป็นอะไรนี่ ทำไม คุโร ตบจังดีจังวะ นี่นี่นี่ ปีหน้าจะขึ้นเป็นแชมป์โลกแล้ว นี่ต้องดูนี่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  อุ้ยจากัว แบบนี้มันจะชนะใครได้นี่เจอนักเลงนี่ เจอนักเลงมันนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่กูดูโกโก้นี่ ให้จากัวด้วย ให้คุโรด้วย นี่ โกโก้ โอ้ยไม่สนใจเลย ยิ่งจากัวนี่ก็ได้